วันนี้เราจะมาลองเลี้ยงเจ้า Triops หรือว่าเรียกว่ากุ้งไดโนเสาร์กันดูนะครับ พอค้นหาจากวิกิพีเดียนะครับ ก็จะพบว่าเจ้า Triops เนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เป็นสัตว์จำพวกขาปล้องคล้ายๆกับกุ้งหรือปูนะครับ ก็เป็นสัตว์น้ำจืดขนาดเล็กนะครับ ที่มีรูปร่างประหลาดคล้ายๆกับแมงดาทะเลนะครับ แล้วก็บางทีก็จะเรียกว่าแมงดาทะเลน้ำจืด หรือว่ากุ้งไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ เป็นสัตว์ที่ไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเลยตั้งแต่ยุคคาร์บอนเนฟอรัสนะครับ ตั้งแต่สามร้อยล้านปีมาแล้วครับ นานมากๆเลยนะครับ เป็นฟอสซิลที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็อีกจำพวกหนึ่งนั่นเองนะครับ พอลองดูรูปภาพเจ้า Triops นะครับใน Google นะครับ ก็จะเห็นรูปภาพต่างๆมากมายก็สวยงามนะครับ ก็เป็นคล้ายๆกับสัตว์ประหลาดยุคดึกดำบรรพ์นะครับ เราก็จะมาลองเลี้ยงกันเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของแคปซูลไข่กุ้งไดโนเสาร์ของเรานะครับ ด้านในก็จะมีไข่อยู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ก็ซูมเข้ามาให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ เราได้ซื้อ Triops นะครับมาจากเว็บซื้อขายออนไลน์นะครับ ก็ Triops ก็จะเป็นกุ้งกุ้งไดโนเสาร์นะครับที่มี มีสายพันธุ์มาจากดึกดำบรรพ์เลยนะครับ ก็ตัว จะคล้ายๆกับแมงดานะครับ แต่ว่ามีขาเหมือนคล้ายๆกับกุ้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นไข่ไข่ของ Triops นะครับ สามารถที่จะทนอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่มีน้ำไม่มี อากาศได้นะครับ จึงอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ก็แค่มีไข่นะครับ ไข่พวกนี้เนาะ แล้วเราก็เอาไข่เจ้าเนี้ยนะครับมามาฟักในน้ำนะครับ ก็ เขาให้เตรียมภาชนะนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เตรียมภาชนะจะเป็นตู้ปลาหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ใส่น้ำที่ปราศจากคลอรีนนะครับ ก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วก็ให้แกะแคปซูลเจ้าไข่กุ้งไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ ให้ใส่ลงไปในน้ำนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก็จะเห็นตัวเล็กๆ เริ่มเริ่มเห็นมีการเปลี่ยนแปลงดิ้นดุกดิกดุกดิกนะครับ ก็เราก็จะมาลองแกะแคปซูลใส่ลงไปใน น้ำที่เราเตรียมไว้นี้ได้เลยนะครับ นี่จะเป็นน้ำที่เตรียมไว้นะครับ โอเคครับ เจ้าไข่กุ้งไดโนเสาร์อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในแคปซูลนี้ มีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็โตมาจะดิ้นดุกดิกจะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราจะได้รู้กันละครับ โอเค จะลองทำการแกะกันเลย ครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำการปล่อย เจ้าไข่กุ้งไดโนเสาร์ลงไป ในน้ำ คงต้องหย่อนลงไปหมดเลย แล้วก็คนคนคน ลงไปลูกลงไปลูก ก็จะทิ้งไว้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็ จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง step แรกอ่ามาแล้วลงมาแล้ว ครับ จะเห็นไข่อยู่นะครับ เริ่มลอยละ ไข่เริ่มลอยตรงขอบนี้ครับ เหมือนเศษ อะไรบางอย่าง คราวนี้ก็ออกละ ก็มีเศษเล็กๆเริ่มลอย คราวนี้ไม่ค่อยเห็น คราวนู้นเห็นกว่า ครับ อ่ะลงไปเลยลูก ขั้นตอนการเตรียมน้ำการแกะแคปซูลวันแรกก็ผ่านพ้นไปนะครับ เราก็มาลุ้นว่าวันต่อๆไปนะครับ เราจะได้ลูกเจ้า Triops กุ้งไดโนเสาร์หรือเปล่านะครับ